สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวที่พัก MyStayHostel ที่พักเล็กๆ ใจกลางเมืองน่าน เรามีทั้งหมด 2 ห้องใหญ่ Room A แล้วก็ Room B อันนี้เราพามารีวิว Room A กันก่อนเลยนะคะ Room A จะมีทั้งหมด 5 เตียง มีฉากกั้นแบ่งออกเป็นโซนๆ แบบดูมีความเป็นส่วนตัวส่วนตัว มาต่อกันที่ข้างนอกเป็นโซนอาบน้ำก็จะแบ่งออกเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง เรามี rain shower มีที่กดแชมพูสบู่เตรียมไว้ให้ด้วย และข้างนอกก็มีอ่างล้างหน้าถึง 2 อ่าง เอาไว้แปรงฟันพร้อมกันกับแก๊งเพื่อนก็ได้ มาต่อกันที่ชั้น 3 เป็นที่พักของโซน Room B เป็นเตียงไม้สักเนื้อไม้ชั้นดีแข็งแรงทนทาน ขึ้นลงขยับตัวไม่เสียงดังนะจ๊ะ มาต่อกันที่พื้นที่ส่วนกลางจะอยู่ชั้นล่าง ซึ่งตรงนี้ขอบอกว่ามี 4 กิจกรรมที่ชาวแก๊ง enjoy ได้ที่ Common Area นี้ อย่างเช่น ดูหนังร่วมกัน เรามี Netflix ให้ดูด้วยฟรีๆ ทำอาหารและทานข้าว หรือจะเล่นเกม มีบอร์ดเกมให้ด้วยนะ และเรายังมีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าบริการด้วย สำหรับใครสายปั่นเราก็มีจักรยานไว้บริการ ปั่นไปวัดภูมินทร์ไม่เกิน 5 นาทีเอง ตรงนี้ก็มีที่นั่งไว้เมาท์มอยอีกมุม บอกเลยว่าถ่ายรูปตรงนี้สวยมาก คิดถึงที่พักเล็กๆ ใจกลางเมืองน่าน อย่าลืมคิดถึง MyStayHostel แล้วพบกันนะคะ